สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 เมษายน ซึ่งปีนี้เราก็ไม่ได้ไปเล่นน้ำนะครับ วันนี้จึง อยาก พามาดู วิธีการเลี้ยงต้นองุ่นนะครับ ที่เราปลูกใหม่และกำลังโตนะครับ จะมีวิธีอย่างไรนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็เราจะสังเกตว่า จะ ผ่านมรสุมมาพอสมควรนะครับ จากเพลี้ยไฟบ้าง จากแมงนูนบ้างนะครับ ดูครับ ฉะนั้นใบล่างนี้ก็เป็นใบที่แก่แล้วนะฮะ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะ ปรุงอาหารได้แล้วนะครับ เราก็เด็ดออกนะครับ ฉะนั้น ใบนี้นะครับ ก็เด็ดออกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะไม่สามารถที่จะ สังเคราะห์แสงได้ 100% แล้วนะครับ ทิ้งไปนะครับ จากนั้น จะมีกิ่ง แขนงนะครับ ที่มันเกิดขึ้นที่ตา เราก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ เด็ดทิ้งออกไปให้หมด รวมทั้ง หนวดมันด้วยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ทำการล็อกกิ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะมีตัวล็อกนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้มือ ข้างเดียวในการล็อกนะครับ เพราะว่าอีกมือหนึ่งนั้นก็ถือโทรศัพท์อยู่ โอเค ชอบ อันนี้คือเราล็อกแล้วนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ ล็อกไว้กับลวด พอโตขึ้นถึงค้างนี้นะฮะ เราจึงจะเด็ดยอด เรามาดูต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้เราก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ทำเหมือนกัน แต่ผมจะพามาดู ต้นที่มันถึงค้างแล้วนะครับ ซึ่งก็คือต้นนี้ ที่มันโต ไวกว่าเพื่อนนะครับ เมื่อมันถึงค้างแล้วใช่ไหมครับ เราก็ จะทำการตัดยอด นะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมก็ได้ทำการ ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตัดตรงนี้ไปให้มันแตก ยอดตรงนี้1ยอด แล้วก็ตรงนี้อีก1ยอดนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเลี้ยงแบบตัวทีนะครับ จะเลี้ยงแบบตัวที ส่วนต้นนี้นะครับ ยังไม่ได้ตัดยอดนะครับ แต่สังเกตว่า จะถึงลวดแล้วนะครับ ลวดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ผมจะตัด ให้มันอยู่ ดูตามข้อนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ หลายข้อมากนะครับ ที่แตกออกมานะครับ ฉะนั้นกิ่งนี้ ตรงนี้มันจะติดลวดเกินไปนะครับ ซึ่งจะทำให้มัน เวลาเราดัดกิ่งไปทางซ้ายมันจะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตัดให้พอดีหรือต่ำกว่าลวด มาหน่อยนึงนะครับ เราก็จะตัดตรงนี้นะ อันชบมา แล้วก็เด็ดกิ่งที่เราไม่ต้องการ ข้างล่างนี้ ออกไปให้หมด เราจะเลี้ยงไว้2ยอดนะครับ ก็คือ ยอดที่1แล้วก็ยอดที่2นะฮะ ไปทางซ้ายขวานะครับ เพื่อให้เป็นรูปตัวที นี่นะครับคือต้นที่ โตไวกว่าเพื่อนนะครับ ส่วนต้นนี้ก็กำลังเริ่มโตนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ก็จะต้องมา เด็ดกิ่งแขนงตรงนี้นะครับ ออกให้หมด แล้วก็ทำการล็อกกิ่งไว้กับหลักที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับก็ ที่ควรระวังก็คือพวก แมลงนะครับ เพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้งนะฮะ แต่หลักๆจะเป็นเพลี้ยไฟมากกว่านะครับ และใบที่ ใบแก่แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่ ก็เด็ดทิ้ง ไปได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไป ประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับ วิธีการของตัวเอง ก็ นำ เทคนิคเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆนั้นได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่า ในวันหยุดสงกรานต์นี้ทุกคนก็จะมีความสุขในสวนของ ตัวเองนะครับ สวัสดีครับ